สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จะให้ดูหิมะนะ จอยต้มน้ำ จอยจะดื่ม เดี๋ยวจอยจะให้ดูหิมะ หนาแล้วจ้ะ เนี่ยมันจะตกทั้งวัน มันก็จะหนาขึ้น ทุกคน นู่น หนาแล้วเห็นไหม โอ้ย เขาก็จะตกทั้งวันนะคะ เขาจะตกอย่างเงี้ยจ้ะ จะตกค่อยๆ ตกอย่างเงี้ย จะไม่ตกลงมาปึ๊บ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 ทีเดียวเนาะ ค่อยๆ ตกอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะ หนาเลย ขาวอยู่เนี่ย เห็นไหมความหนาเขาที่โต๊ะจอย เห็นไหมเนี่ย ทีนี้แก้วเขาก็จะหนักนะ ถ้าตกนะหนาเข้าเนี่ย เออ จอยอุตส่าห์เนี่ย พับโต๊ะเก็บไปแล้ว สามีจอยก็เหรอ แฟนน้องแอนอะมาไอ้นี่กะ เขาเรียกอะไรอะเพื่อนๆ มาแบบตั้งอย่างเงี้ยไม่เก็บคืน ทีนี้หิมะตกมันก็จะกองกองกองหนาๆ ทีนี้มันไม่ละลายสวยเลย นู่นอะเพื่อนๆ เอ้ย ดูซะ นี่ยังไม่มีใครเดินออกนอกบ้านนะคะ มันตั้งแต่เช้าอยู่เลย บรรยากาศค่ะทุกคน เฮ้ย อย่างนี้ทั้งวันแหละดูแล้วอะ
จอยก็จะเตรียมตัวไปเอารองเท้าบูทจ้ะทุกคนเนาะ รองเท้าบูทสำหรับลุยน้ำ ลุยขี้โคลน ลุยสโนว์อย่างเงี้ยจ้ะทุกคน โทษทีนะทุกคนนะ จอยขออนุญาตพากย์เอาเด้อ เสียงจอยก็แหบแห้งจ้ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้แหละเนาะ จอยก็จะเอาไอ้เนี่ยจ้ะ เอาสโนว์ออกจากเก้าอี้เพื่อนๆ เพราะว่าจอยเอาเก้าอี้อย่างที่บอกอะ จอยพับเก็บเอาไว้แล้วนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครมานั่งแล้วเพื่อนๆ ช่วงหน้าหนาวเนาะ พี่แอนดี้กับแฟนน้องแอนน่ะเพื่อนๆ มาก็จะทยอยเอาแบบมานั่งอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ นั่งก็สักตัวสองตัวก็พอ อันนี้โอ้ย รื้อออกกันสองคนเนี่ยนะ รื้อออกกางออกทุกอัน พอกางออกเสร็จไม่พับกลับคืน นี่จ้ะ บ่นเลย หาโอกาสบ่น <laughs> จอยก็จะกวาดจ้ะ
โอ้ย ร่วงหนามากเลยทุกคน หนาคักหนาแน่ นี่ ร่วงหนา หนามากๆ จอยจะกวาดสักหน่อย
จอยก็จะกวาดสักหน่อยจ้ะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่กวาดเลยเนี่ย มันก็จะหนา แล้วทีนี้พอเขาจับตัวกันเป็นก้อน มันก็จะกวาดลำบากเนาะทุกคนเนาะ จอยก็ใช้ที่กวาดแบบกวาดหิมะนี่แหละเพื่อนๆ ตักหิมะอะนะ พี่แอนดี้เคยซื้อนานแล้ว สมัยก่อนมีปีหนึ่งหิมะเนี่ยตกหนักมาก พี่แอนดี้อะคือไม่มีใครสามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ พี่แอนดี้ก็ซื้อไอ้นี่แหละ แล้วก็ไปกวาดตามถนน ตามเนินที่ว่ารถพวกเราจะขึ้นเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ คนแก่อยู่แถวเนี้ยเขาเยอะ แล้วเขาก็แบบว่า เดินทางลำบากถ้าไม่ขับรถอย่างเงี้ย พี่แอนดี้เขาก็ซื้อไอ้เนี่ยจ้ะซื้อไอ้เกลือโรยถนนเนาะมาโรยเมื่อก่อนโอ้ยทำให้คนอื่นสัญจรดีอยู่ เดี๋ยวนี้พี่แอนดี้ไม่ไหวละ เนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่มันจะเห็นแก่ตัวกันฝรั่งอะเขาไม่ค่อยมานั่นกัน ถ้าช่วยกันทำนี่จะโอเคนะ เดี๋ยวนี้คนแก่ไม่ค่อยอยู่แถวเนี้ย มีแต่คนอายุรุ่นเดียวกับพวกจอยเนี่ยแหละ แต่ก็จะมีแต่คนที่แบบว่า เห็นแก่ตัวไม่ทำหรอกเพื่อนๆแต่ว่าอยากใช้ความสบายอย่างเงี้ยใช้แรงคนอื่นน่ะ พวกจอยก็ไม่ค่อยทำทำแต่ตรงบ้านตัวเองนี่แหละจ้ะนะเดินเข้าเดินออกบ้านตัวเองได้ เพราะว่าช่วงหิมะร่วงพวกจอยก็ไม่ขับรถออกไปไหนกันไง เพราะขับออกไปเนี่ยมันก็ อันตรายจะอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ วันนี้ก็ได้ยินเสียงรถ ทั้งรถดับเพลิง รถ ambulance อุ้ยหลายหลายรอบ ขนาดรถดับเพลิงนี่ก็ต้องขับช้าๆขับเร็วไม่ได้นะทุกคน เพราะถนนมันลื่นจ้ะนะ อย่างนี้แหละจ้ะ อย่างที่จอยบอกไป มันตกมันสวยดีอยู่จ้ะ ถ้าเราไม่ได้ออกไปไหน เราไม่ได้ทำงาน เรานั่งอยู่บ้าน เฉยๆเนี่ยมันก็สนุกอะแต่ถ้าคนที่แบบทำงานอย่างเงี้ยเหมือนพวกจอยที่ทำงานทำความสะอาด
มันก็ร่วงอีก แต่ถ้าเราไม่โกยออกนี่ก็จะ หนักกว่าเดิมจ้ะทุกคน ต้องหาไอ้เกลือ เกลือสำหรับไอ้โรยหิมะ ลูกใส่บ้านจอยมันหมดละ เดี๋ยว สายๆจะให้พี่แอนดี้ไปเดินไปซื้อไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่ว่า skip เนี่ยเพื่อนๆนะไอ้ตรงที่ว่าทิ้งขยะ เขาจะมีเกลือโรยหิมะอะจ้ะ ถ้าไม่โรยไม่ได้จ้ะ มันจะเป็นเพราะว่า คืนพรุ่งนี้ อาทิตย์หน้าเนี่ย นะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็ง เพราะอากาศติด-6นะคะทุกคน เลยจ้ะตื่นมาจอยก็ทำภารกิจของจอยก็ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน แต่จอยก็จะเดินออกไปซื้อของ เพราะว่าจะรอให้สว่างคงไม่สว่างอะจ้ะเพราะว่ามันท้องฟ้ามันเต็มไปด้วยไอ้นี่ หิมะทุกคน ดูทุกคน ขนาดทำไปแล้วนะเนี่ย ความหนาเห็นไหม โอ้ยเนาะ หนาไม่หนาก็ดูเอาค่ะ ดู ความหนา จอยจะกวาดนี่ออกจ้ะ โอ้รถพีเอ็นดี นี่แหละหิมะ ถ้ามันตกมันก็ตกหนัก
ตรงที่รถเราจอดเราก็ต้องกวาดด้วยจ้ะเพราะว่าถ้าออกมาเนาะพี่แอนดี้จะได้ไม่ลื่นนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะกวาดออก มันก็กวาดออกไปไกลไม่ได้มันก็ลงๆตรงนี้แหละเพื่อนๆข้างๆรถเรานี่แหละ ข้างๆรั้วเรานี่แหละจ้ะทุกคน มันก็หนา ยิ่งกวาดยิ่งตก ยิ่งกวาดยิ่งตก แต่ทำไงได้ก็กวาดมันสักหน่อย ตอนเดินตอนอะไรตอนย่ำมันจะได้ไม่อัดกันเป็นน้ำแข็งทุกคน ถ้ายิ่งเป็นน้ำแข็งยิ่งอันตรายกว่าตอนที่แบบว่าเขา แบบอย่างนี้นะจอยก็ทำอย่างนี้แหละ
กวาดข้างนอกเสร็จละ ข้างในเนี่ย เห็นไหมล่ะปูใหญ่เลย ตรงนี้สวยเนาะ เหมือนคริสต์มาสเลย ไฟแสงสี ร่วง เริ่มร่วงมาใหญ่แล้วเนี่ย กวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมด ทำไงอะทุกคน ใหญ่ละ ดูราวตากผ้าจอยเนี่ย ดูราวตากผ้าจอยนะ ราวตากผ้า ปีนี้หิมะตกหนักเลยอะจ้ะทุกคน ตกแบบว่ากว่าทุกปีอะนะ มุมนี้ก็สวยๆนะเนี่ย ถังขยะจอยนี่ก็โห จะเปิดได้ยังไงเนี่ย ดูนะ เป็นกิโลเลยนะ นะ เอาไหนหาที่เปิด มันจะเปิดไม่ได้ ต้องต้มน้ำอะ มาลวกทิ้งเนี่ย แข็งเนี่ย เห็นไหมทุกคน กวาดไปแล้วก็คือเก่า กลับมาคือเก่า สว่างแล้วจ้ะ ไฟมันดับทุกคนเอ้ย สวยเนาะ จ้ะ จอยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูจ้ะ บางคนถามเรื่องหิมะ เป็นไงล่ะ นี่แหละหิมะ นี่เราก็เป็นน้ำแข็งเนอะ เช้า อุตส่าห์กวาดซะเรียบร้อย แล้วนี้อันนี้มันจะเปิดยาก เพราะถ้าหิมะสูงมันก็จะเลื่อนยากทุกคน เดี๋ยว รถเปลี่ยนดี โอเค ทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจด้วยจ้ะ บาย